สวัสดีค่ะ คุณครูชนิดาทองทวีนะคะ คติ ในการทำงานก็คือทำอะไรทำให้ดีที่สุด ดิฉันบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2534 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงานก็คือได้มีลูกศิษย์ที่ดีเป็นคนดีของสังคม สิ่งที่อยากจะบอกให้น้องๆ คุณครูที่ยังทำงานอยู่ก็คือว่าการให้เกียรติกันเป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบอย่างสร้างสรรค์และมีศักดิ์ศรี ดิฉันเกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ